ดึงสติ
มึง
หืม
กูไปถามเพจมาละ
เป็นไงบ้างอะต้นที่มึงชอบอะมีขายปะ
มีเด็ก
แจ๋วเลยดิ แล้วให้เขาส่งไปรษณีย์มาเหรอ
เฮ้อไปรับที่ร้าน
หืมไม่ค่อยรีบเลยนะเพื่อน
โอ้
แล้วไปวันไหนอะ
วันนี้เด็กกูรีบกูอยากได้
โอ้ยรวดเร็วทันใจเลยนะเท่าไหร่วะ
ห้าพัน มีต้นเดียวด้วย
ไม่แพงไปเหรอวะ
แพงบ้าอะไรบอนเทพๆเนี่ยปกติเป็นแสนมึง
โอ้ my god
ตกใจดิตอนแรกกูก็ตกใจอย่างนี้แหละ
งี้มึงก็รีบเลยดิเพราะเขาบอกมีต้นเดียวอะ
เออดิรีบเลยมึงนัดเจ้าของไว้แล้วเดี๋ยวเขาขายคนอื่นก่อนไปเถอะไปเถอะ
ไปก็ไปไป
สวัสดีครับมารับบอนใช่ไหมครับ
ค่ะ ที่คุยกันไว้อะค่ะ
อ๋อ นี่เลยครับที่สั่งไว้ครับ
ห้าพันบาทใช่ไหมคะ
ได้ครับผม
นะ เรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับคุณหมอครับได้ครับ
สวย
สวยสมใจใช่ไหมล่ะมึง
สวยกว่าในรูปมึงอ่ะ อยากกลับมาไปก่อน
ไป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 ชื่นชมที่บ้านต่อ
ไปไปไป
ไปไป
เฮ้ยมึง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 ดูนี่ดิ
ทำไมวะ มึงยังไม่เลิกอวดอีกหรอกวะ
กูว่าบอนต้นนี้มันแปลกๆว่ะ
เฮ้ย มันทาสีมาเหรอวะ
มึงคิดเหมือนกูปะ